เรื่องใบไม้ที่ร่วงหล่น ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีต้นไม้สูงใหญ่ต้นหนึ่ง ใบของมันเขียวขจีสวยงามใบไม้แต่ละใบต่างก็ภาคภูมิใจในความงามของตนเอง พวกมันโบกสะบัดไปมาตามแรงลม รู้สึกถึงความสุขที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้ใหญ่ แต่แล้วฤดูใบไม้ร่วงก็มาถึง สายลมเริ่มพัดแรงขึ้นอากาศเริ่มเย็นลงใบไม้หลายใบเริ่มเปลี่ยนสี จากเขียวขจีเป็นสีเหลืองสีส้มและสีแดง พวกมันเริ่มรู้สึกไม่มั่นคง กลัวว่าจะร่วงหล่นลงจากต้นไม้ ใบไม้ใบหนึ่งชื่อ ใบเขียว ยังคงเขียวขจีอยู่มันมองเพื่อนๆที่เริ่มเปลี่ยนสีด้วยความสงสาร มันพยายามบอกให้เพื่อนๆสู้ต่อไปอย่าเพิ่งยอมแพ้ แต่แล้ววันหนึ่งสายลมก็พัดแรงมาก ใบเขียวรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะหลุดออกจากกิ่งไม้ มันพยายามยึดเกาะไว้สุดกำลัง แต่ก็ไม่เป็นผล ใบเขียวร่วงหล่นลงสู่พื้นดิน ใบเขียวรู้สึกเศร้าใจมาก มันคิดว่าชีวิตของมันจบลงแล้ว มันไม่เหลืออะไรอีกต่อไปแล้ว แต่แล้วใบเขียวก็ได้ยินเสียงหนึ่ง ไม่ต้องเสียใจไปเลยใบเขียว เธอได้ทำหน้าที่ของเธออย่างดีที่สุดแล้ว ใบเขียวมองไปรอบๆและพบว่าเสียงนั้นมาจากใบไม้ใบหนึ่งที่ร่วงหล่นลงมาก่อนหน้านี้ใบไม้นั้นมีสีเหลืองสวยงาม ฉันชื่อใบเหลือง ใบเหลืองกล่าว ฉันเคยเป็นเหมือนเธอ แต่ตอนนี้ฉันได้เรียนรู้แล้วว่าการร่วงหล่นไม่ใช่จุดจบแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ ใบเขียวมองใบเหลืองด้วยความสงสัย ใบเหลืองจึงอธิบายต่อไปว่า เมื่อใบไม้ร่วงหล่นลงสู่พื้นดิน พวกเราจะกลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ทำให้ต้นไม้แข็งแรงและเติบโตต่อไปได้ ใบเขียวเข้าใจแล้วมันรู้สึกดีใจที่ได้รู้ว่าตัวเองยังมีคุณค่าอยู่มันไม่ใช่แค่ใบไม้ที่ไร้ค่าแต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรชีวิตของธรรมชาติ ใบเขียวและใบเหลืองนอนอยู่บนพื้นดินด้วยกัน พวกมันเฝ้ามองใบไม้ใบอื่นๆ ร่วงหล่นลงมาทีละใบ พวกมันรู้ว่าเพื่อนๆของพวกมันก็จะได้เรียนรู้บทเรียนเดียวกันนี้ ในที่สุดใบไม้ทั้งหมดก็ร่วงหล่นลงสู่พื้นดิน พวกมันกลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ทำให้ต้นไม้แข็งแรงและเติบโตต่อไปได้ ข้อคิด ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน การยอมรับความเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งสำคัญ แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากก็ยังมีสิ่งดีๆรอเราอยู่เสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีคุณค่าในตัวเอง